สวัสดีครับ นี่ก็เป็นคลิปการทดลองบินของ Nacdrone Easy สองบวกนะครับ ที่เป็น Flight Control รุ่นใหม่แล้ว เป็น Flight Control V เก้า นะครับ สังเกตได้ว่าเวลาโยกซ้ายโยกขวา การเบรกนั้นค่อนข้างนิ่มนวลเลยทีเดียว รู้สึกนุ่มนวลกว่าตัว วี เจ็ด นะ พอสมควรนะ ทั้งการหมุนเอง เวลาหมุนเนี่ย เวลาปล่อยมือปุ๊บ มันก็จะไหลอีกนิดนึงนะ ทำให้ดูนุ่มนวลมากขึ้น นะเห็นไหมฮะ อ่าเนี่ย อ่า มันก็จะไหลแถมให้หน่อยนึง ก็ดูแล้วบินนุ่มนวลดีนะครับ ขวา
แบตเตอรี่ สี่สิบสี่จุด
อ่า อ่า เดี๋ยวเราจะลงจอดกันละ
แบตเตอรี่ สี่สิบสี่จุดสาม ความเร็ว ศูนย์ ความสูง ศูนย์จุดสี่
อ่า โอเค ถ้าสนใจก็เข้ามาดูตัวจริงได้นะครับ ที่ร้านนะครับ เกษตรดีๆสองพันสิบเก้า นะครับ สาขาเชียงใหม่นะครับ ก็เป็นตัวแทนจำหน่าย Nacdrone นะ อ่า Nacdrone เป็นหลัก ดี เจ ไอ ก็มีถ้าสนใจนะครับ ก็ ดี เจ ไอ กับโดรนประกอบอย่าง Easy เนี่ย ก็ข้อดีข้อเสียก็จะมีไม่เหมือนกันเนาะ ก็ลองเข้ามาคุยกันครับ ลองมาดูว่า อ่า คุณทำงานกี่คนนะ เอาไปพ่นพืชอะไรเป็นหลักนะครับ อ่า เราจะได้เลือก เอ่อ ไซส์ที่ถูกกับ เอ่อ ลูก ลูกค้าได้เนาะนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ